เปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ อย่านัว ใจเย็น อย่าลำกันพี่ อย่าลำกัน อุ้ย
กูลำไปหนึ่ง กูลำไปสอง
สวย
โอ้ยหนึ่งช็อตเมื่อกี้สวยจัดเลยว่ะ
Ay, one six two three Metro huh. Full freezy. Ay, yeah. ตอนนี้กูมาแรงสุดเหมือนดาวซันโวโทษทีเล่นๆไปหน่อยส่งมึงไปเปาโลมันนี่คอลลิ่งนี่กูกำลังโทร Business shit นี่กูกำลัง on รัวสัสสัสไม่ใช่การ flow Super flex ก็ได้ยัง flow พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนี่ยมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าตอนนี้กูแม่งพุ่ง Everybody พร้อมเพียงคอมีดาวรุ่งบดบอมีสี่ปี one six two three you can feel my energy hot hot Stack the money ล้น fire นี่ two High told you I ain't fuck with you หลายคน say that shit นี่มันปีงูปีนี้ไม่ใช่ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เป็นปีกูฮะ hold up ตอนนี้กู blowing up ตอนนี้กู grow up ไม่มีทาง go down ตอนนี้กู going up เขากูเต็มบ้านเมือง I just walk up well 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 let me flow up flow แล้วก็ auto tune and ก็ be the iconic แล้วก็พี่ตูน yeah I be swim on the bank พันศูนย์แล้วมึงก็ไปนอนดูแกงการ์ตูนว่า school check one two มึงยังไม่ทันกูถ้าอยากจะนำกูให้มึงเสิร์ชแล้วเปิดเพลงกูไปฟังดูให้มึงฟังกู ดังพวกมึงอยากกระดานแต่พวกมึงยังทำแต่เหมือนกันพวกมึงน่ะเดินเดินกูนั้นวางกันทุกวันยัง trouble shit right here Big band that shit right there. Four years out my five year left for the light twenty-four seven I'm up all night. Came with the ice bag for the bottom. Shout to Hester and nothing. หลังจากสิบเจ็ดเสร็จ they say awesome. Go flow so high like tsunami. My turn. เชื่อมึงอย่ามาขวางทางเดิมมึงหันกลับไปทางเดิม ขอวันในในเพราะตอนนี้กูฮอตจัดมันก็ตอนนี้กูมาแรงสุดเหมือนเดอะซันโวโทษทีเล่นๆไปหน่อยสมมุติไปเปาโลมันนี่คอลลิ่งนี่กูกำลังโทร Business shit นี่กูกำลังโอนรัวสัสสัสไม่ใช่การ flow Super flex ก็ได้ยัง flow พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนี่ยมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธกันไม่ได้ว่าตอนนี้กูแม่งพุ่ง Everybody พร้อมเพียงคงมีดาวรุ่งบดบอมีสี่ปี one six two three you can feel my energy hot hot Stack the money ล้น fire นี่ two Hot told you I ain't fuck with you หลายคน say that shit นี่มันปีงูปีนี้ไม่ใช่ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เป็นปีกูฮะ hold up Switching to real แต่นี่ไม่ใช่นิวยอร์กมึงอยากชนะให้มึงชิลก่อนเดี๋ยวกูคิวก่อนเปิดไปพันจะเอา dollar bill เมื่อเขาอยากเป็น top ไทยอยากไปบิลบอร์ดบิลบอร์ดอ่า Chasing all the bag มึงกูไปเสืออะไรปีนี้พวกกูมาพวกมึงจะเหลืออะไรโทษที่ช่วงนี้ที่กูน่ะเดือดไปแต่พวกที่เข้ามายุ่งพวกมึงเสืออะไรอ่า Next up complex flow มี you mess up Dance on the beat มันอยู่ใน step up Flying to the top yeah straight up Full freezy you already know ทำเป็นโชว์ flow แต่มึงยัง baby flow Better one on one กูให้มึงเต็มที่ going crazy one two three ready go. One, one, two, three, mic check one six two three we about to run out the check next huh no diamonds on my necklace shooting with the flow ถ้ามึง hateless hey wait เห็นกูพุ่งพุ่งมึงก็ jealous ถ้ามึงหวังจะดังนะ are you serious are you idiot กลับไปกิน cereal ของมึงยังไม่มีเทียบเพราะว่ากูมึง genius uh ตอนนี้กูมาแรงสุดมาดาวซันโวโทษทีเล่นๆไปหน่อยส่งมึงไปเปาโลมันนี่คอลิงนี่กูกำลังโทร Business shit นี่กูกำลัง on โรสัสสัสไม่ใช่การ flow super flex ก็ได้ยัง flow พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนมมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าตอนนี้กูไม่พุ่ง Everybody พร้อมเพียงคงไม่ดาวพุ่ง But about me C P one six two three you can feel my energy hot hot Stand the money ล้น fire need two High tour you I ain't fuck with you หลายคน say that shit นี่มันปีงูปีนี้ไม่ใช่สองพันยี่สิบเอ็ดแต่เป็นปีกูฮะ hold up.